สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft แต่ว่าเราจับม็อบทุกตัวมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเราได้นะคะ จะเป็นยังไงถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปใน map นี้กันเลยจ้าฮะพี่เคน วันนี้เราจะมาทำอะไรใน map นี้นะ
อ่าฮะถ้าถามก็ต้องแถลงไขให้เข้าใจก็แบบเนี้ยนะเราสามารถจับมอสสุดโหดทั้งหลายเนี่ยมาเป็นสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักของเราได้ไงดูดิเอียงคอด้วยคาวาอี้สุดๆเลย
ตอนนี้มันชอบกินเห็ดแดงใช่ปะ
ใช่แล้วนี่พี่เคนก็สงสัยนะทำไมไม่กินบนหัวตัวเองเนี่ย
<laughs> กินมันหัวตัวเองก็แบบว่าเจ็บตายดี
น่ากลัว18บวกจุงเฮ้ยแล้วตัวเนี้ยโอ้ยน้องแกะนั่งได้ด้วย
<laughs> น้องแก กินอะไรแครอทปะ
โอ้ยน่ารักจัง
แต่ว่ามันนั่งได้ด้วยอ่ะ
<laughs> เนาะเฮ้ยแล้วนู่นน่ะ
<laughs> เหมือนน้องหมาเลยอ่ะเฮ้ยแมงมุมก็เลี้ยงได้
แมงมุม ฮะแมงมุมก็เลี้ยงได้เหรอ
มันกินใยแมงมุม
โอ้ยระวังมันกัดเอาน้องอ้อมทารันทูล่ามันเนี่ยแล้วก็นี่เลยมาอ้อมเรามาลองจับ strider กันดีกว่า strider กินอะไรอ่ะ
กิน Nether wart
อ๋อโอเคแล้วก็แบบนี้นะเราเปิดคีย์โหมดครีเอทีฟเพื่อหยิบของมาหมดแล้วเนาะเพราะถ้าเราจะนั่งหาของทีละอย่างเนี่ยมีหวังนะคลิปยาวเป็นชาติแน่ๆเลยกว่าจะจับได้ครบทุกตัวเนี่ย
อันนี้แล้วก็มารีวิว map ไงรีวิว mod
ใช่แล้วก็ต้องมีของครบๆหน่อยเนาะ
อันนี้ปกติน้องจะกินเห็ด warp ใช่ไหมแต่ว่าใน map เนี้ยน้องกิน Nether wart
เฮ้ยรักแล้วรักแล้ว
แล้วมันก็จะตามเราไปทุกที่เลยนะ
เฮ้ยน่ารักจุง
<laughs> แต่ว่าน้องต้องอยู่ในลาวาไม่งั้นน้องจะหนาวตายเดี๋ยวเราจะสั่งให้น้องนั่งในลาวากันเนาะแต่ว่าตอนนี้ให้ออกมาเดินเล่นกันนะ
เฮ้ยอ้อมเดี๋ยวก่อน strider หนาวขาสั่นไปหมดแล้วนะ
เฮ้ยผมงอกเลยอะ
อ้อมดูดิน่าสงสารน้อนนะดูดิสั่นใหญ่เลย
โอ้ย ดูดิ นั่งบนบกก็หนาวเนาะ
ปากบื้อดูดิ
<laughs> เดี๋ยวให้น้องไปนั่งในลาวาดีกว่าไปลงลาวาไปพาลูกของเจ้าลงไปด้วย <laughs> มันน่ารักดีเนาะ
เฮ้ยอ้อมแล้วลงไปลาวาอ้อมจะขึ้นมายังไงนะ
อันน่าขึ้นได้อยู่แล้ว
ลาก่อยนะ
<laughs> รอแป๊บนึง
เจอกันชาติหน้า
โอเค
<laughs> ตาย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 แน่ตายตาย
ยัง
โอ้ทำไมไม่ตายอ่ะชี้
เอ้ยเดี๋ยวกันดิอย่าเพิ่งรีบตายอย่ารีบไปไหนเนี่ย
<laughs>
โอเคเดี๋ยวจะให้น้องนั่งที่ลาวาก่อนเนาะ
โอ้โหอุ่นเลยดูดิ
เอาล่ะน้องปลอดภัยละ
น่ารักจุง
เดี๋ยวเราไปตามจับม็อบตัวอื่นกันต่อดีกว่าเนาะ
อุ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะดูซิว่าเราจะจับตัวอะไรได้บ้างนะแล้วพี่เคนอ่ะพี่เคนก็หยิบไข่อ่ะมาเกือบครบทุกอย่างเลยนะเนี่ยอุ้ยดูดิมีผึ้งด้วย
แล้วก็น้องผึ้ง ก็เปลี่ยนจากดอกไม้นะคะมากินรวงผึ้งค่ะ
โอ้โหหวานฉ่ำเลยอย่างเงี้ย
น้องก็จะวับตามเราไปทุกที่เลยเนาะ
โอ้ยสุดยอด
แล้วก็ช่วยเราโจมตีได้ด้วยนะคะ
แต่ผึ้งเนี่ยถ้าต่อยเขาก็ตายดิ
เฮ้ยแต่ว่าม็อบอื่นเนี่ยมันช่วยเราโจมตีได้นะ
อุ้ยนู่นมีกุ๊กไก่ด้วย
เอ้ยดูดิมันบินตามเขาใหญ่เลยอะ
เฮ้ <laughs> ยแล้วนั่งได้ป่ะตัวเนี้ย
สั่งให้มันแบบว่าหยุดบินได้นะ
โอ้ยไฮโซ
ก็ม็อบทุกตัวเราสั่งให้มันนั่งได้แล้วก็เจ้าไก่นะคะมันกินไข่ไก่
เฮ้ยน้องไก่
ไม่กินซีดแล้วนะ
<laughs> นั่งได้ด้วยเหรอ
<laughs> นั่งได้สั่งให้มันนั่งได้แล้วก็ตามได้แล้วก็ช่วยโจมตีได้
อุ้ยนั่งหุบปีกเลยน่ารักจัง
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยน้องไว้แถวนี้ก่อนนะ
เฮ้ยอย่างนี้ต้องดูไก่ไฟแล้วแล้วก็นี่ตัวต่อไปน้องวัว
น้องวัวนะคะมันก็จะกินนี่เลยกินหนังค่ะหนังมันเอง
กินหนังมันเองเหรอเฮ้ยน่ากลัว
<laughs>
คนอะไรกินหนังตัวเอง
<laughs> มันไม่กินหวีดแล้วนะมันกินหนัง <laughs> โอเคเราสั่งให้มันนั่งได้ด้วยเหมือนน้องหมาเลยอะ
อี <laughs> อุ้ยน่ารักเกินไปแล้ว
<laughs> นั่งเห็นเต้านมเลยอะ
น่ารักจุง
ต่อไปก็น้องหมู น้องหมูต้องกินแครอทนะใช่แล้วน้องหมูเขากินแครอทเดี๋ยวเราก็จะขี่น้องหมูกันนะปกติมันก็ใส่อานแล้วก็ขี่ได้อยู่แล้วล่ะ
น้องหมูก็จับได้เหรอ เฮ้ยแต่ตัวนี้นั่งไม่ได้นี่นาแล้วก็นี่ตัวต่อไปเลยต่อไปหมีขาว
หมีขาวเนี่ยมันกินปลาดิบเนาะก็จะเป็นปลาแซลมอนดิบนะเอ้ยถ้าคนกินอ่ะต้องทำให้สุกก่อนประมาณ100 องศาขึ้นไปอ่ะ <laughs> แต่ว่าเจ้าหมีแข็งหรือว่าหมีขาวตัวเนี้ยมันกินดิบๆได้นะ
ว้าไม่พอดี อุ้ยนั่งน่ารักจุงนี่ตัวมันเริ่มเลยอะก้นใหญ่ใช่
เราสั่งให้มันนั่งได้แล้วก็ช่วยเราโจมตีได้
จริงเหรออุ้ย
เอาเป้าอยากลองป่ะเดี๋ยวเขาตีพี่เคน
ต้องโหดเลยเนี่ยเดี๋ยวขอโทษครับขอโทษครับไม่อยากรู้แล้ว
<laughs> อยากโดนหมีตะปบปะ
ให้นั่งตัวนั้นดีแล้ว
<laughs>
แล้วก็นี่เลยตัวต่อไปอาปาก้า
อ๋อน้องลามาน้อยเจ้าตัวนี้รู้สึกว่ามันจะกินมันฝรั่งเนาะ
น้องลามาน้อย จริงเหรอลามากินมันฝรั่งเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเนี่ยความรู้ใหม่
ใช่ ก็ในแมปนี้ถ้าเราต้องการจะจับมันให้เป็นสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันก็จะกินมันฝรั่งนะ
โอ้โหนั่งท่าเดียวกันทุกตัวเลย
<laughs> ตัวนี้ขี่ได้ปกติก็ขี่ได้อยู่แล้ว
เอ๊ะตัวต่อไปอะไรดีนะต่อไปนี่ก็แพนด้าเฮ้ยอ้าวตัวนี้น้ำมูกไหล
เอาน้องป่วย
โอ้ยน้องไม่สบายน่าสงสารจุงให้อาหารเขาหน่อยเร็ว
<laughs> เอาน้องไม่กินไม้ไผ่แล้วหรอในแมปนี้ในแมปนี้น้องจะกิน oak leaf นะคะ
อาจื๋ยกินใบไม้เหรอ
<laughs> จะกินพุ่มไม้ทำไมไม่กินใบไผ่อ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวข้านั่งก่อนนะ
<laughs>
ขากลางเชียว
เราสั่งให้น้องรอได้เนาะให้น้องนอนรอนะ
อุ้ยน่ารักอะตัวเนี้ยโอ้โห
<laughs>
อุ้ยไม่กล้ามีเรื่องด้วยเลยเนี่ยโดนตะปบที่หัวหลุดเลยนะ
เอามาใส่อานไม่ได้อ่ะ
โอ้ยเสียดายอดขี่เลยอะ
ในโฆษณามันบอกมันใส่อานได้ไม่ใช่หรอ
เขาลืมเขียนโค้ดนะมัน
<laughs> ไม่เป็นไรให้น้องนั่งรอไปก่อน
มาอ้อมตัวต่อไประทึกเลยนะ creeper โอ้ยบึ้มเลยโอ้ยไม่ทันไม่ทันน่ะ
เอา ไม่ทันไม่ทันพี่เคนเอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม เฮ้ยอ้อมต้องไวกว่านี้ต้องไวกว่านี้เอานะ
เฮ้ยมันจับติดยากอยู่นะ
นี่เลย ว้าวโอ้ย
โอ้ยไม่ทันอีกแล้วมันติดยากอ่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเหมือนกระชับปองเลยนะ
เอ๊บ ฮิป
เฮ้ยได้แล้วเย่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาทางนี้
เฮ้ยติดแล้ว
โอ้ยบึ้มเลย
อ๋อเราเป็นเจ้าของได้คนเดียวพี่เคนส่วนตัวอื่นมันไม่เป็นเจ้าของมันก็จะแบบว่าบึ้มใส่ไง
เอ้า มันรักแต่อ้อมอ่ะ มันไม่รักพี่เคนน่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรเรามาจับม็อบตัวอื่นกันต่อดีกว่า
มา ตัวต่อไปนะนี่เลยตั้ง Enderman
โอ้จับยากกันเนี่ยมัน warp หนีอ่ะ
โอ้ระวังนะอ้อมมันตีโหดนะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนมันกิน Ender Pearl
นู้นไงไปทางนู้นแล้วไปทางนู้นแล้ว
มาแล้วมาแล้วนี่ล่ะติดเป้าไม่ติดแต่ warp หนีอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยอ้อมเอาเร็วเข้าเร็วเร็ว
มานี่มานี่ Enderman
ต้องเร็วกว่านี้เย้
โอเคติดละเดี๋ยวสั่งให้มันนั่งก่อนเนาะ
เฮ้ยนั่นนั่งเหรอ
<laughs> นั่งแล้วแขนขายาวจริงๆเลย
โอ้ยน่ารักกันดูดิอาปากหวอเลยอ่ะ
<laughs> ให้มันนั่งอยู่ก่อนเนาะ
เฮ้ยให้นั่งไว้นะอ้อมเดี๋ยวมากัดพี่เคนนะตายตาแตกเลยเนี่ย
<laughs> เพราะว่ามันตีคนอื่นด้วยนะ
แย่แล้วอ้อมมันตีแล้ว
อันตีเขาด้วยเนี่ย
อาจีเฮ้ยน้องผึ้งของอ้อมมาช่วยลุมแล้วอ่ะ
เอ้ยไม่เชื่องนะเนี่ยดูดิ
โอ้ยยังโหดอ่ะ
เอา ไปมีเรื่องกับผึ้งเขาอีก
ดูดิอาปากหวอเลยอ้าเจ็บอ้าเจ็บช่วยนะครับช่วยนะค บน่าจงจานน่ะ
อย่าให้มันนั่งรอตรงนั้นแหละสำนึกผิดไปก่อน
<laughs> มาตัวต่อไป skeleton
โอเค skeleton ต้องกิน bone เนาะ
มาเลยเฮ้ยเอาเร็วๆเข้ามันจะไหม้แล้ว
มันจะไหม้กันไหมเนี่ยเอ้า
เฮ้ยนั่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่ามาทางนี้ทำไมนั่งแล้วยังยิงได้อีกอ่ะ
มันยิงพี่เคนอ่ะ
โอ้ไม่เดี๋ยวกันยิงทำไมเนี่ย
เฮ้ยมันแค้นฝังหุ่นนะเนี่ย
เดี๋ยว อ้าวตายเลย
เอ้า ไปแล้วโดนแดด
จมน้ำหน้า ต่อไปนี่สลาม
แล้วก็เจ้าสลามน้อยมันกิน slime ball เนาะ
เป็นไงติดป่ะติดป่ะโอ้ยมาแล้ว
เดี๋ยวกันดิมันกินเยอะมันกินเยอะตัวเนี้ย
มาใกล้แล้วมาใกล้แล้ว
ติดละติดละ
โอ้ยเดี๋ยวกัน
เอ้ยแต่ว่ามันก็อยากกัดพี่เคนนะ
อาจีเอาให้มันนั่งดิ
มันก็อยากกัดเขาเหมือนกันใส่อานได้ปะไม่ได้อ่ะตัวเนี้ยพี่เคนแล้วมันก็เด้งดึงตามด้วยอ่ะ
เอ้ย สั่งงานนั่งไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นะไม่ได้
อย่างนี้ก็ได้เนี่ย
เขาไม่ได้เขียนโค้ดให้มันขี่ได้อ่ะ
ไม่นะ นี่ต่อไปเจ้าเบส
แล้วก็มันกินแท่งไฟเนาะ
มาเลยเจ้าเบสทั้งไฟกินไฟตัวเองอะเนี่ย
โอ้ยแล้วเข้าติดเป้าติดเป้า
เฮ้ยทำไมถ้าหิวมันไม่เคี้ยวขาตัวเองเนี่ย
เดี๋ยวก่อนค่ะไม่ใช่แท่งไฟพี่เคน
<laughs>
เฮ้ยมันกินปะเนี่ย
เดี๋ยวอ้ำมันกินแล้วแต่ว่าให้นั่งไว้เดี๋ยวมันยิงใส่พี่เคนเหรอแย่แล้วมันเล็งมาแล้ว
โอเคให้มันนั่งไว้ก่อนเนาะ
นี่เลยตัวต่อไปเกสอุ้ยไปแล้วโอ
โอเคมันกินน้ำตาตัว้เอง
ย แย่แล้วมันยิงพี่เคนแล้ว
ติดเป้าติดเป้า
ได้ยังได้แล้ว
ให้มันนั่งไว้ก่อนเนาะ
นั่งแล้วเหรอ
นั่งแล้วนั่งแล้ว
อย่าให้มันยืนนะอ้อมมันยิงพี่เคนอีกนะ
เดี๋ยวมันยิงใส่คนอื่นนะ
เดี๋ยวไปแล้วครับช่วยหน่อยครับมันจะยิงมาแล้วเฮ้ย
แสดงว่ามันเชื่องกับเขาแค่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยอ้อมให้มันนั่งกันดิ
โอเคให้มันนั่งไว้แล้วพี่เคน
โอ้ยเดี๋ยวก็ตายพอดี
อย่าเพิ่งบินอย่าเพิ่งบินอย่าเพิ่งลอย
ไปแล้ว
โอเคนั่งรอรอตรงนี้รอตรงนี้
มาตัวต่อไปดีกว่านี่เลยชาวบ้าน
คุณชาวบ้านเขากินแพงนะเนี่ย
โอ้ยกิน emerald เลยเหรอเป็นบล็อกด้วยนะ
กิน block of emerald เฮ้ยมันนั่งน่ารักอะพี่เคน
โอ้ยนั่งเจียมเจียมเลยอะ
ให้มันนั่งรอก็ได้นะ
อาจีแล้วทำไมเขาถึงเป็นพวกเราแล้วเขาไม่ยอมขายของให้เราด้วยเนี่ย
อันน่ามันเป็นของเราแล้วงั้นเป็นสัตว์เลี้ยงไปแล้ว
อดเย้ย มาตัวต่อไปดีกว่านี่เลยต่อไปก็ต้องนี่คู่กันนี่ซอมบี้ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้มันกินเนื้อเน่าก่อน
โอ้มันจะกัดกันแล้วมันจะกัดกันแล้ว
เฮ้ยมันโดนแดดจะตายแล้วอ่ะลาก่อยนะ
โอ้ยอ้อมเฮ้ยช่วยมันเข้ามาในร่มแล้ว จะไหม้แล้ว
ตอนกลางคืนก็ดีนะช่วยกันลุม
โอ้ไม่ นั่นเรียบร้อย
เอาไปแล้ว
ในเนื้อเน่าคืนมาเฉยเลย
มันต้องตอนกลางคืนนะพี่เคน
<laughs> มาแต่งั้นต่อไปตัวอะไรดีนะ
ไม่เป็นไรเอาตัวใหม่แล้วกัน
นี่ตัวต่อไปก็ต้องแม่มดอะดิมาเลย
สเปาเลย
เดี๋ยวเล่นก่อนนี่เลยนี่เลย
เฮ้ยกิน redstone โอเครักแล้วรักแล้ว
ทันป่ะทันป่ะ <laughs> โอ้ยน่ารักเชียวนั่งขาแยกด้วย
เดี๋ยวให้นั่งรอก่อนนะคุณแม่มด
นั่งท่าเดียวกับชาวบ้านเลยอ่ะ
ระวังพี่เคมันเคลี้ยงยาใส่นะ
เฮ้ยเขาไม่เคลี้ยงสิพี่เคเราเขาใจดี
เฮ้ยมันเชื่องเฉพาะเขาคนเดียว
มาต่อไปตัวอะไรดีนะตัวนี้ดีกว่านี่เลยเจ้าพิกกินโอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
โอเคมันกินแบบว่าเนื้อหมูสุกเนาะ
ด่วนเลยอ้อมด่วนเลยโอ้ยมันจะยิงพี่เคนดิ
ฮะจับได้แล้ว
โอ้ยแขนสั่นแขนสั่น
จะแปลงร่างแล้วจะแปลงร่างแล้ว
อ้อมเขาหนาวเหรอ
ไม่ใช่เขาจะแปลงร่าง เป็นซอมบี้พิกกิน
ไม่นะ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งแปลงร่างกำลังน่ารักอ่ะจี
ให้เนื้อเน่ามันกินเลย
แปลงซะแล้ว
เดี๋ยวมันต้องกินเนื้อเน่าพี่เคนมันแปลงร่างเราจับได้มันกินเนื้อเน่า
แล้วตัวนี้จับได้เหรอ โอ้ยทางนั้นก็ดีเลยทีเนี่ย
โอเคเดี๋ยวให้มันกินเนื้อเน่ากันนะ
<laughs> น่าตรงจานนะอ้อมดูดิ
ตัวนี้แหละช่วยเราโจมตีได้
เลี้ยงข้าวโพดยาเหลือแต่กระดูกก็ดูดิ
<laughs> ไม่ใช่ มันอยู่ในเธอพี่เคน
ต้องพาไปบุฟเฟ่ต์เนี่ยจะได้มีพุงหน่อย
<laughs> ต้องกินบุฟเฟ่เยอะอ่ะนั่งรอก่อนนะ
<laughs> โอ้ยนั่งท่าเดียวกันเลยน่ารักทุกตัวเลยเนี่ย
นี่ไงมันจะมาเป็นสัตว์เนี่ยแล้วก็เป็นทหารที่เรา
อุ้ยโหดนะตัวเนี้ย
ขอบอกว่าเขามีบอดี้การ์ดโหดนะ
แล้วก็นี่ มาเลยลาเวนเจอร์นี่อุ้ยมาแล้ว
เจ้าวัวกระทิงมันกินโซ่
โอ้ยจับง่ายด้วยเองเนาะ
ให้มันนั่งรออยู่ท่านั่งมันดี
ถ้านั่งมันแปลกๆนะอ้อมมันกำลังปวดเอื้อไปเนี่ย
พี่เคนพี่เคน
เดี๋ยวอ้อมมันกำลังเบ่งแล้วเอ้ย
มันจะไปขวิดพี่เคนนะเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวมาควิดนะ
<laughs>
<laughs> เอาตะกร้าไม่แซวแล้ว
เอ้ย
ว้ามาแล้วมาแล้วนั่งเร็วนั่งนั่งก่อนนั่ง
ช่วยเขาโจมตีได้ <laughs>
จะตายแล้ว
มันโจมตีไปทั่วเลยอ่ะ <laughs> โอเคให้มันนั่งรอตรงนี้ก่อนเนาะ
อุ้ยดูอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยวันหลังพี่เคนต้องจับมามั่งต้องแก้แค้นอ้อมนะ
<laughs>
แล้วก็นี่เลยตัวต่อไปโจรป่านี่เลย
โอเคจนป่ามันกินเอมเมอรัลเนาะ
อุ้ยกินของแพงด้วยเหรอเนี่ย
โหกินหลายเม็ดกันเลยเนี่ย
อุ้ยดุเนี่ย
อ่ะนั่งรอก่อนนะ
โอ้ยแต่
เฮ้ย
เดี๋ยว อย่าเพิ่งลุกเลยโอ้กำลังจะแซวเลย
มันพร้อมจะโจมตีทุกคนเลยอ่ะขนาดเป็นสัตว์เลี้ยงนะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยน่าจริงก็ยิงให้โดนดี
งั้นให้มันนั่งรอก่อนเนาะ
ไม่โดนหรอกนะ
<laughs>
แล้วก็นี่เดี๋ยวต่อไปนะพี่เคนจะทำโกเลมให้อ้อมดูแล้วก็ใส่แขนด้วยสองข้างเลยแล้วก็ใส่หัวด้วยอาจจะคึบเดี๋ยวเล็งแป๊บมา
กำลังอยากเลี้ยงโกเลมอยู่พอดีเลย
แล้ว จะคึบนี่แน่เฮ้ยแล้วมันต่างจากเดิมยังไงอ่ะเอ้ยเดี๋ยวมันตีกันแล้ว
กินแท่งเหล็กอะ เอ้ามันเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วไงมันก็จะวาร์ปตามเราไปทุกที่ไง
อ้าวนั่งคุยกันเฉยเลย
ใช่นั่งคุยกันซะ
อ้าวเป็นเพื่อนกันก็ไม่บอกกันเนี่ย
ญาติดีกันแป๊บนึง <laughs> ญาติดีกันแป๊บนึงดี เฮ้ยมันน่ารักเนาะเวลามันนั่งกับโกเลมอะ
เฮ้ยอ้อมดูดิท่าเดินเขาแปลกๆอ่ะ
อ๋อมันเดินเอียงใช่ไหม
โอ้ยนี่ลองถอยมาดิ
นี่ไงมันจะเดินตามเราไปทุกที่เลย
โอ้ยน่ารักจุง
ให้มันนั่งอยู่แถวนี้กันนะ
นี่มันสมาคมอะไรกันล่ะเนี่ย
สมาคมม็อบสัตว์เลี้ยงของเราไงสะสมเอาไว้พี่เคนแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในน้ำกันดีกว่าเนาะ
แล้วก็นี่ตัวต่อไปนะ ใช่เลยเกือบหมดแล้วนี่ตัวต่อไปเป็นปลา tropical fish นี่เลยนี่ไม่ใช่สีฟ้าด้วย
อันนี้นะมันจะกินพวกแบบว่าหญ้าทะเลเนาะ
หาอ้อมแล้วปลาเนี่ยเอาขึ้นบกได้ปะเวลาเราขึ้นบกมันก็ต้องตามมาดิ
อ๋อมัน warp ตาม warp ตามแล้วมันก็ตายไง <laughs> แต่ว่าเราสามารถสั่งให้มันนั่งในน้ำได้นะ
ดีเลยให้รออย่างนี้นะ
แล้วก็ว่ายน้ำตามเราได้นะ
ขึ้นไปกลายเป็นปลาแดดเดียวเลยเนี่ย
<laughs> เราก็มีปลาเป็นสัตว์เลี้ยงได้ไง
นี่อันนี้ธรรมดาไปต่อไปต้องปลาโลมา
อันนี้ ปลาโลมา
ไหวปะอ้อมไหวเปล่า
นี่ไงนี่ไงกำลังให้กินสาหร่ายทะเล
เฮ้ยพลิ้วพลิ้วบอกจ้างให้ก็ไม่กินหรอกแน่
นี่ไงเป็นเจ้าของแล้ว
<laughs> โอ้ยนั่นมันท่าอะไรอ้อม
เฮ้ย หางงอนท่านั่งท่านั่ง
<laughs> โอ้ยยังกับท่าที่ซาฟารีเวิลด์แน่
อันนี้เดี๋ยวมันจะว่ายน้ำตามเรานะ
อุ้ยน่ารักจุงพี่เคนชอบตัวนี้
สั่งให้มันนั่งในน้ำไว้ก่อนก็ได้นะ
อ้าวเอ้ยอ้อมไปแล้วลาก่อยนะ
<laughs> เดี๋ยวมันก็ตามมาพี่เคน
นี่ตามมานี้ตามมาทางนี้ตัวต่อไปก็ต้องข้างบนบกหน่อยเพราะมันคือเจ้าเต่าน้อย
นี่ไง
เต่ากินอะไรอ่ะ
เทียนทะเลไง
ฮะ กินของแปลกจุง
โอ้ยพี่เคนดูดิเฮ้ยเจ้าเต่าน้อยแล้วมีเต่าเป็นสัตว์เลี้ยงแล้ว
เฮ้ยแต่ขี่ไม่ได้น่าเสียดายจัง
น่าไม่เป็นไรเราเคยขี่แล้ว
เฮ้ยดูดิกลางปีกนี่ด้วยเหรออุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้มันตามขึ้นมามันบกโอ้ยตายเต่าตายแล้วตายแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเอามันลงน้ำแล้วเดี๋ยวมันตายถังน้ำอยู่ไหนถังน้ำถังน้ำไม่
มันน็อกน้ำมันน็อกน้ำ
ไปซะแล้ว
เรียบร้อยกลายเป็นปลาแดดเดียวไปละ
นี่เลยตัวต่อไปซอมบี้น้ำ
อันนี้เป็นซอมบี้น้ำเนาะมันกินแบบว่าพวกเนื้อเน่านะ โอเค
เป็นไงมั่ง
สั่งให้มันนั่งก่อนเนาะมันโดนแดดไม่ได้นะ
นี่แต่เขาอยู่ใต้ร่มต้นไม้เขาก็อยู่ได้ไง
ช่วยเราโจมตีได้แต่ว่าต้องตอนกลางคืนนะ
แล้วทำไมเขาต้องมุดลงดินด้วย
ตอนกลางวันมันเสียเปรียบนะมันเป็นอสูรข้างขึ้นกับข้างแรมใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ใช่ละคนละเรื่องแล้วไฟไหม้ละอ้อมช่วยเขาเร็วเดี๋ยวเขาตาย
เดี๋ยวขยับไปไหนขยับไปไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วเจ็บแผลเลย
อ๋อน้องปลาโลมาน้อยวับขึ้นมาข้างบนหรอ
อาจุ๋ยเดี๋ยวมาทำไม <laughs> ลงไปในน้ำเดี๋ยว
เดี๋ยวขาดอากาศหายใจตาย
แล้วก็นี่เลย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองนะสเปาแม่มดนะคะมาสัก 6-7 ตัวเนาะ
ได้เลยเป็นกองทัพแม่มดเนาะเดี๋ยวจะไปสู้โจรป่ากันดูซิว่าใครจะชนะ
ลองดูดีว่าสัตว์เลี้ยงของเราที่เป็นแม่มดเนี่ยจะสู้กับโจรป่าหรือเปล่านะ
เฮ้ยอย่างนี้พี่เคนต้องเชียร์ข้างโจรป่าแน่นอนเลยอะแม่มดเหรอจะไปสู้โจรป่านะ
โอเค พร้อมไหมนั่งรอกันแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมาเอาแล้วนะพร้อมยัง
พร้อมแล้วเลย
สัก6 ตัวนะนี่ละนี่เลยมาเลย
มาแล้วแม่มด
มันยิงพี่เคนเดียว
แล้วเข้าช่วยสู้หน่อยแล้ว
ไปยิงทางโน้นไปยิงทางโน้นเดียว
เอาแล้วสู้หน่อยสู้กันหน่อยแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะอ้อมก็โดนพิษไปด้วยไม่ใช่เหรอนะ <laughs> โอ้
เอามันต้องโดนเลยพี่เคน
โอ้ยโจมตีหมูเลยเจ้าของก็ไม่เว้น
โอ้นี่ไงแม่มดช่วยเขาโจมตีอ่ะดูดิ
อุ้ยยังโหดอะป่ากันใหญ่เลยอะ
เอาแล้วเอาแล้ว
สื่อกันใหญ่เลย
เฮ้ย
โอ้ยมีเจ็บมีเจ็บ
โจรป่าจะตายหมดแล้วดูดิเฮ้ย
นี่ต้องลุมนี่ต้องลุมเอาไปซะแล้วแม่มดใครจะอยู่ใครจะไปดูดีพี่เคนจะชนะมาเนี่ย
เฮ้ย แม่มดชนะอยู่แล้ว
อาจื๋ยแพ้หมดเลยเหรอเล็กตัวเล็กตัว
เกือบละเกือบละเกือบละใกล้หมดละเฮ้ยสู้กันเองแล้วสู้กันเองละ
เดี๋ยวก่อนแล้วแม่มดมาปาใส่พี่เคนทำไมเนี่ย อย่ามานี่
มันโจมตีหมดละ
โอ้โอ้สะอึกแล้วสะอึกแล้ว
เฮ้ยเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะสู้เขาคุณแม่มด
เฮ้ยดูที่ใครจะแพ้ใครจะชนะเฮ้ยทีสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยดีมากเลยเจ้าแม่มดเฮ้ยทุนแรงไปเยอะเลยพี่เคนดูดิ
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะไม่เป็นกองทัพแม่มดเลยนะเนี่ย
เธอก็ดีนะถ้าเป็นวัวกระทิงก็ดีนะ
อ้อมอย่ามาเข้าใกล้พี่เคนนะเยอะขนาดนั้นตายสถานเดียวเลยนะเนี่ย
ก็โอเคค่ะแล้วก็รีวิว map นะคะที่เราเนี่ยสามารถจะจับม็อบทุกตัวนะคะมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเราได้เนาะก็ถ้าใครชอบ mod แบบนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเนี่ยเล่นเกม Minecraft ด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย